สวัสดีครับพี่น้อง สุขุมทุกคนครับวันนี้นาซักกะที่พามา รีวิว อัปเดตสวน พามาเบิ่งดอกเบิ่งสวนครับพี่น้องนี่ สวนนี้ครับ ตอนแรงๆหาโมงกว่าเลยพี่น้องเอาบรรยากาศ โอ้ยนี่ครับมาเบิ่ง สวน
สามคำโอ้ยยี่สิบมันได้กินอยู่ มันสิ
นี่ครับ
มันจะแกล้งกินเด็กมันจะแกล้ง
ยายลอยแล้วก็มาถามหาหมกทัวครับแล้วพวกนี้บังเอิญครับ เก็บไปมื้อเช้าเลยครับ จะไปเจียวกะ
จะไปเจียวบักดำมันคนก็ที่
นี่ครับที่ เก็บมะเขือมาครับบักบวบครับ นี่คุณเมลี่แล้วก็มาหมัดของไว้ขายมื้ออื่นครับตอนเช้าตลาด นี่ครับ นี่บักพริกครับนี่พริกปี้เฮ้าบ้านเฮ้านี่นะครับ ผักซี่ ผักซี่ลาว นี่ครับ สูบวัง ปีใหม่นี่แต่ว่าหางพระท่านได้ลงป้าเลยครับ เอาผาลงเลี้ยงแหนแดงไว้ก่อนครับ เอาไว้ให้ป้าให้เป็ดให้ไก่ ไม่ได้ซื้อลูกป้ามา เอาดูบ้านไว้อยู่ นะครับพอเลาะมึง นี่ครับกำลังลงครับ ตัวนี้ครับ กวางตุงดอก อันนี้ก็ลง ผัก ขึ้นช่ายครับ ใบแมงลัก โหระพาครับกาไว้ แป้งนี่ก็ว่าสิลง ไอ้ ฮ่องเต้ยังพักยังพะกวางตุ้งฮ่องเต้ กวางตุ้งฮ่องเต้ครับพี่น้องนี่ ซื้อก็จำ ลืมๆมะเขือกำลังปลูกใหม่ครับ อย่างนี้ครับ บวกผสมผสานครับถึงกระเทียมถึงหอมแดง ทั้งพูนกับบริเวณยาวให้เบิ่งนะครับพูนกำลังลงแตงกวาครับครับ หัวไชเท้าครับ ไอ้ข้างในบ่อนี่ก็ปล่อยเป็น ของเป็ดไปแล้วครับ ป้ากับบ่ได้เลี้ยงแต่เอามาปล่อยอยู่หักบ่ได้เลี้ยงไป เป็นทางการพี่น้องให้เป็ดให้ไก่มันลง นี่ครับลูกชายก็มาซอยเห็ดนี่ น้องอันน้องอ่อน เห็ด ไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่ครับ แถวนี้ก็ อ่อนมันเอาใบกระท่อมมาปลูกไอ้ต้นกระท่อมมาปลูกมาลง นี่ครับ นี่ก็ บักอื้อครับ เก็บไปขายหลายเทื่อแล้วบักอื้อ นี่หน่วยครับดกเติบอยู่พี่น้อง นี่ครับอัปเดตล่าสุดสวนเกษตรน้อยๆอยู่แบบ พอเพียงครับ ปลูกเท่าที่ไหวครับ อันนี้ก็บอกมีครับเป็นปีหน่วยปีแรกปล่อยไว้เลยนี่หน่วย นี่ นี่ก็ผักขะแยงครับ ปลูกนอกฤดูกาลเลยครับนี่ ขายรอบนึงล่ะ ผักขะแยงครับ นี่ครับ ผักอื้อหน่วยหนึ่งครับนี่ ไอ้นี่ประมาณโอ้ยผมเพียบเบิ่งหน่วยผักอื้อครับ เทียบกับผักอื้อหน่วยธรรมชาติพี่น้องนี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็ประมาณสิบกว่าโลโอ้หา ยังไม่ได้กับแปดโลแล้วครับหน่วยนี้ นี่ก็ผักผักอื้อผักทองนี่ครับเจ้า พันยังครับเป็นสีทองครับ มีอยู่สามหน่วยเก็บไปขายหน่วยหนึ่งแล้วพี่น้อง ผลลงทัว ผักซีจีนผักซีลาว ตรงนี้แป้งไม้กับสีลง ผักบัวแบงหรือหอมหอมแบงเฮ้านี่ครับนี่กำลัง สีแบงออกมืออื่นครับ วันนี้ก็ปลาพริกสวนพริกครับนี่ ที่เก็บอยู่นั่นแหละครับ กำลังเริ่มเป็นดอกแล้วครับเป็นหน่วยแล้วเก็บขายสามเถื่อสี่เถื่อแล้วครับ ปลูกหลายอย่างครับบ่ได้ปลูกหลายนี่ก็มะเขือมะเขือก็สิเบิดซ้ำแล้วก็ สีดฮอร์โมนเร่งดอก สีด เขาเบิ่งเขาไปเบิ่งใน YouTube เลยครับว่าบ้านใดเพิ่นว่าเร่งดอกเร่งผล นี่บัวหอมครับ ก็เก็บขายแล้วแหละครับทั้งขายทั้งกินแล้วครับ ปลูกเงาหนึ่งครับหลุมหนึ่ง พอได้กิน พอได้ขายอยู่ บวบหอมบวบหอม นี่ครับเป้าพริกครับนี่ นี่ก็เก็บไป ไปขายมืออื่นกับตลาด ฮะ นี่ครับหน่วยพริกพี่น้องโอ้พริกสุดยอดเลย ครับพี่น้องหอมบ่พ่อครับเก็บหอมไหมครับ นี่ครับสิถอนหอมตัวนี้ครับเป็นหอมหอมแขกปลูกไว้ก็สิ ถอนแล้วครับ พอดี มียายหน่อยแล้วมาสวนก็เลย เอาไปก่อน ครับนี่ ถอนหอมมาให้ยายหยิบขายครับ ครับพี่น้องเบิ่งหมกอื้อครับ เราจะเก็บไปขายมันสิพ่อได้ขายป่ะพี่น้อง ให้ มันนี่ครับ ตัวนี้ประมาณสิบบาท โอเค ครับ โอ้ ไป ลงมาอย่างอย่าลงมาเด้อ
เอาลงไปได้ลูกมัน ลูกได้งูมีได้ งูมีได้
ฮะ ออกมาเกี่ยวว่าเลย อาโมเดลมาทำหารถบ่ ฮะ
แต่หมอเขาบอกว่ามีขาย วันมันนี่เขามาขายขายอยู่ หัวเขาคงจะเป็นหน่วยอยู่ หันนะ ขายมันคือ นี่นะแก้สุก แก้อ่อน อ่อนของเราแก้พอดี
เดี๋ยวเขาอย่างเยอะ ฮะ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็นาซักกับป้าพี่ป้าน้อง เลาะเบิ่งสวนแล้วเนาะครับเนาะก็มีซ้ำที่เห็นนี่แหละครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะพบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมและติดตามให้ มีหยังปลูกใหม่ปลูกเก่าก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ๆเรื่อยๆครับพี่น้องขอบคุณครับ